สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีธนู ในช่วงครึ่งหลังเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงส่งท้ายปี ชาวราศีธนูก็จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ลักษณะทั่วไปก็จะเป็นคนที่ขรึมขรึม ไพ่ชุดแรก King of Swords Page of Swords ไพ่สองดาบ ในช่วงระยะเวลาครึ่งหลังของเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวราศีธนูคงอยู่ในสภาวะการที่ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งเข้มแข็ง คุณจะพบเผชิญกับปัญหาที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควร เกิดการขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนในครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีอายุสูงกว่าเรา แต่อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถและสติปัญญาของคุณ คุณก็จะสามารถเอาชนะปัญหาเหล่านั้น และก็ทำให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Swords ในตำแหน่งที่หนึ่ง ชุดที่สอง Knight of Wands สองถ้วย King of Cup คุณจะต้องมุ่งมั่น แล้วก็ต่อสู้เพื่อความสำเร็จ ซึ่งเป็นทั้งของตัวคุณเอง แล้วก็ความสุขของครอบครัวของคุณด้วย สำหรับคนโสดในระยะนี้ก็จะมีคนเข้ามาใหม่ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนที่ถูกตาต้องใจคุณ มีสิทธิ์พัฒนาไปเป็นคู่ครองคนรัก ชีวิตของคุณในช่วงที่จะดำเนินต่อไปในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ คุณก็ค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอยู่ ยังมีกินมีใช้ แล้วก็สามารถที่จะทำมาหาได้อยู่ในระยะนี้ การได้ไพ่ King of Cup ในตำแหน่งที่หก มันก็บ่งชี้ว่าคุณจะมีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย มีกินมีใช้อยู่ในระดับหนึ่ง ชุดที่สาม Justice ไพ่ห้าไม้เท้า และไพ่หกดาบ ในช่วงระยะเวลาครึ่งหลังเดือนธันวาคมเนี้ย คุณคงจะต้องระมัดระวังเรื่องนิติกรรมสัญญาข้อตกลงต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับกิจการงานของคุณ คนที่อยู่ในสายงานประจำก็พยายามดูตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้เรียบร้อย คนที่ทำการค้าการขายก็ระมัดระวังในเรื่องข้อสัญญาข้อตกลง เพราะว่าคุณได้ไพ่ Justice ในตำแหน่งที่เจ็ด ซึ่งมันเป็นไพ่บ่งชี้ถึงกระบวนการยุติธรรมหรือความยุติธรรม ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งของปัญหาที่จะตามมาในภายหลัง อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งคุณได้ไพ่หกดาบในตำแหน่งที่เก้า มันก็บ่งบอกว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี เพราะในภาพมันเป็นรูปดาบที่ไหลไปกับกระแสน้ำ มีคนค้ำทอออกไป ตำแหน่งที่สิบ Page of Cups คุณมีแนวคิดที่จะริเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในชีวิตของคุณ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงการมองหาคู่ครองคนรัก หรือการเปลี่ยนแปลงงานที่ทำอยู่ หรือไม่ก็การไปเรียนต่ออะไรต่างๆ ซึ่งมันก็จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ สรุปภาพรวมของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งหลังเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะต้องมีความแข็งแกร่งในจิตใจคุณ ทำอะไรก็ใช้ความระมัดระวัง อย่าไปบุ่มบาม เมื่อเจอปัญหาก็ขอให้ตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ปัญหาต่างๆ มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณมีแนวทางหรือว่าอาจจะพบคนที่ถูกอกถูกใจ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา ก็ขอให้นำไปปรับใช้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดความสุขในชีวิต สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้เราเพิ่มความระมัดระวัง ก็ลองตึกตองดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดผลกระทบในแง่ลบกับเราอย่างไรบ้าง ชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงของเวลา ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่า ช่วงใดกรรมหรือว่าช่วงใดบุญกุศลที่สั่งสมกันมาจะแสดงผลมากกว่า ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เกิดเป็นบุญกุศลเพิ่มพูน เป็นทานบารมี ที่จะมาช่วยหนุนนำและทุเลาเบาบางปัญหาที่จะเกิดจากเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในเวลาอื่น การแนะนำพระคาถาสำหรับสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตของท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ